มาถึงแล้วจ้า สวัสดีทักทายเพื่อนๆของยายสำราญย่านผัวทุกคนนะคะ มาแล้วค่ะมาถึงบ่อปลาแล้วก็มาอัปเดตค่ะ พอเรามาถึงบ่อปลาเราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆเราดูค่ะ บ่อนี้ค่ะทุกคนบ่อนี้เป็นบ่อที่เจ็ดสิบห้าแล้วจ้า ของพวกเราค่ะ ทีมงานคนตมสูบปลาโดยยายหน่อยสำราญย่านผัวนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ มาถึงปุ๊บทีมงานก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำปั๊บเลย ทุกคนค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศเช้าๆขณะที่เราเริ่มแล้วค่ะ เริ่มสูบแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะเจ็ดโมงเช้าค่ะ เราเริ่ม ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเนาะ นี่แหละค่ะ นับไปอีกประมาณสักสามชั่วโมงค่ะ <laughs> สามชั่วโมงขอให้น้ำแห้งนะคะ แต่ว่าบ่อนี้จะมี เอ่อ บ่อนี้จะมีจุดจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือบ่อนี้เขาจะมีน้ำออกบ่อที่แรงมากค่ะ ทุกปีนะคะ น้ำใต้ดินนะคะน้ำออกบ่อซึมมาใต้บ่อข้างบ่อ แรงกว่าทุกๆบ่อค่ะ แรงมากค่ะ บ่อนี้ มันก็ต้องทดเวลา ทดเวลาในการน้ำแห้งออกไปค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำออกมาเพิ่มเพิ่มเติมเติมเรื่อยๆนะคะ น้ำออกบ่อเรียกว่าน้ำออกบ่อน้ำซึมใต้บ่อเนาะ นี่แหละค่ะบ่อนี้บ่อนี้มีผักตบชวากำลังน่ารักเลย แล้วก็มีดอกบัวแดงกำลังสวยงามค่ะ ดอกบัวแดงงามงามค่ะเพื่อนๆดู บัวแดง เห็นบัวแดงแสลงในใจ <laughs> ยุคไหนเนี่ย ยุคแปดสิบยุคเก้าสิบเนี่ย <laughs> คนทำคลิปในยุคไหนอะยุคแปดสิบยุคเก้าสิบเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละ นี่แหละคือบ่อของเรา เครื่องสูบน้ำกำลังทำงานไปค่ะ เนี่ย หญ้าแห้งๆเนี่ยหญ้าแห้งๆพอโดนน้ำนะก็จะงามต่อไปเนี่ย จะงามแล้วค่ะ น้องวัวน้องควายมากินหญ้าเนี่ยก็จะโอเคแล้ว จากแห้งๆมานานมีน้ำเนาะเราสูบน้ำเนี่ย ต่อไปหญ้าก็จะงามนะ <laughs> บรรยากาศที่ทุ่งนาค่ะ ทุกคนค่ะหมอกยังเยอะอยู่นะเนี่ยสายๆแล้วหมอกก็ยังเยอะอยู่ค่ะ ที่มองเห็นขาวๆคือหมอกทั้งนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ที่นี่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทุกคนค่ะ เช้าๆขนาดนี้ยังมีหมอกอยู่นะ <laughs> มาอัปเดตค่ะ มาถึงบ่อปลาแล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ เวลาสามสี่ชั่วโมงน้ำแห้งค่อยจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะคือตอนนี้เรามา ให้เพื่อนเรารู้ว่าเออเนี่ยแหละบ่อนี่แหละยายสำราญมาทำงานบ่อนี้แหละ <laughs> อาชีพคนตม อาชีพคนเหมาบ่อปลาค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะคืองานของเราเนาะงานของเราวันนี้เนื่องจากว่าอากาศเย็นเนาะแดดแดดจะจัดสายๆนี่แหละค่ะเหมาะสำหรับการทำงานนะคะ <laughs> เช้าๆงี้ไม่ไหวค่ะ <laughs> น้ำแห้งก็พอดีกับแดดค่ะแดดจะจัดแรงๆนะคะจะได้ทำงานกันเนาะ เนี่ยค่ะคืองานของเราเนาะเมาท์มอยประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆมาอัปเดตสถานการณ์ว่าที่บ่อของเราจะเป็นประมาณนี้ค่ะ <coughs> ขออภัยเดี๋ยวสายๆจะมาเมาท์มอยอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะที่มารับชมคลิปของยายหน่อยสำราญย่านผัวค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับการติดตามนะคะ ยายหน่อยสำราญก็ไม่มีอะไรมากมายจะตอบแทนบุญคุณค่ะนอกจากคำว่าขอบพระคุณมากๆแล้วก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปของยายสำราญนะคะมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์กันทุกคนนะคะ <laughs> ค่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า